ฮัลโหลวันนี้มาดามได้ติดสอยห้อยตามเจ้านายมางานเปิดตัวที่อโนมาเนาะก็เลยแบบว่าแอบเดินมาเกสรทาวเวอร์นิดนึงเพราะว่ายังไม่ถึงเวลางานชอบครัวซองร้านนี้มากแล้วก็โปรโมชั่นยังมีอยู่ซื้อสามแถมหนึ่งถามน้องก็แล้วแต่กาแฟมาดามไม่ลองเพราะน้องก็บอกว่ามันอมเปรี้ยวนิดๆก็เลยว่าเออเดี๋ยวไปซื้อร้านเก่าละกันแต่ครัวซองยังไงก็ต้องเจ้าเนี้ยอยากจะกัดชิมให้ดูนะแต่พอดีเขายังไม่เสร็จเออ
อันนี้เป็น wrapper ป่ะคะ เหมือนเป็น wrapper
แล้วร้านเนี้ยเปิดแต่เช้าเลยตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเนาะน้องถึงกี่โมงคะ
ใช่เราเรามาก่อน
ปิดสองทุ่มเออเรามาก่อนเวลานาน
เรามาก่อนเวลางานค่ะใช่ค่ะ
มากๆเลยโอเคแค่นี้ละค่ะแล้วเผื่อใครผ่าน
ใช่ค่ะ บ๊ายบายสิคะ
เผื่อใครผ่านมาแถวนี้แวะมาชิมเนาะ
ที่ไหนนะคะ ที่ไหนนะ
ที่เกสรทาวเวอร์
โอเคค่ะ
Maison Kayser
อ่ะบ๊ายบายค่ะมาดาม
bye bye เดี๋ยวเราจะไปซื้อกาแฟกันต่ออีกร้านหนึ่งค่ะ
ไปซื้อกาแฟค่ะ
ไปวันนี้ได้มาเกสรทาวเวอร์ช่วงเช้าสักทีอ่ะได้มาทำงานแล้วก็ผลประโยชน์คือหนึ่ง Croissant สองกาแฟเนาะชีวิตดีจังเลยอ่ะช่วงเนี้ย <laughs> ดีแค่วันนี้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราต้องดูต่อไปค่ะบ๊ายบาย
ย้ำนิดนึงค่ะ เรามาช่วง
เรามาช่วงเช้าเนี่ยตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบห้าค่ะ
ใช่ค่ะ เราต้องทานข้าวเช้า
ยังแบบว่าเออยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยอดใจมาเพื่อมาเกสรทาวเวอร์
อันนี้อร่อยมากเลยนะคะ
ครัวซองจาก Maison Kayser แล้วก็กาแฟร้านเดิมๆเนี่ยซื้อมาตั้งแต่เช้าอะยังไม่ได้ทานเลยเก็บมาทานตอนสิบโมงเด็กก็คว้าเอาเข้าเตาเออสิบโมงสี่สิบสามแล้วเวลาเนี้ยไม่ใช่ครึ่ง
สิบโมงครึ่งจ้ะ อ๋อ
<laughs> จะกินตั้งแต่เช้าแล้วเพราะเจอเมื่อกี้เจอเจ้านายก็เลยไม่กล้าต้องเก็บใส่ถุงไว้ก่อนชิมชิม
ชิมค่ะ เป็นไงบ้างคะ
สมการรอคอย
ยังไม่ทันได้กลืนเลยรู้ได้ไงว่า ดูหน้าน้องร็อกซะก่อน
ทำไมช่างกล้องเป็นอย่างเงี้ยแบล็กเมลแค่กัดอ่ะก็รู้แล้วว่าอร่อยเออไม่งั้นเราจะเดินไปซื้อทำไมใช่ไหม
โอเคค่ะ เออรู้แล้วว่าอร่อยเออ อยู่ข้างๆนี่เองค่ะ
ลากตะลากตากล้องไปด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออกินต่อกินต่อแล้วพอละ
กินต่อนะคะเพราะว่าจะได้เต้น จะไปเต้นหน้าเวที
เออ